อีเหี้ย
เอามา
มึงไงอีเหี้ย
เอามาจากไหนอ่ะ
ร้านหมูกระทะอีดอก โอ้โหน้อง โบม
หืม
หนังหีมึงรู้ไหม
ทำไม
ว่ามึงทำอะไรเมื่อคืนเนี่ย
อะไรอ่ะ
รู้นี่
อะไรวะ
อันนี้คืออะไร ฮะ
เฮีย
ฮะ อีเหี้ย
เอามา
มึงไงอีเหี้ย
เอามาจากไหนอ่ะ
ร้านหมูกระทะอีดอก โอ้โหน้อง
อืม เออ ไหนขอมือก่อนเร็ว ขอมือเนี่ยอยากกลับบ้านด้วยกันอีกไหม มานี่เร็ว หนูดูก่อน ให้ให้สำรวจก่อน ยังไง เข้าบ้านไหมลูก คือบูมให้น้องสำรวจพื้นที่ บริเวณบ้านก่อน จะได้ชิน ยังไงจะเข้าบ้านได้ยัง จะเข้าบ้านได้ยัง อ่ะดมก่อนดมก่อน ก็จะเป็นต้นไม้ อันนี้น่าจะเป็นที่ฉี่ อ่ะยังไง จะเข้าบ้านได้ยัง อ่ะ ฉี่ก่อน คือบูมยังไม่ได้พาคือตอนแรกอ่ะ หนูจะไปบ้านอื่นไม่ได้ลูก จะเข้าบ้านนะ คือตอนแรกอ่ะบูมบูมบูมยังตัดสินใจอยู่ว่าบูมจะเอาน้องมาเลยดีหรือเปล่าแต่ทีนี้ ก็ตอนที่บูมสวมปลอกคออ่ะอ่ะมานี่มานี่มาหนูมานี่มา มานี่มา มาตรงนี้มา มาตรงนี้มาตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ขยับมา ขยับมา เออแล้วทีเนี้ยมัน การที่บูมตัดสินใจเอามาเลยคือ ตอนที่บูมสวมปลอกคอแล้วนาง กระโดดจูบ นางบูมก็เลย เออก็ได้วะ ก็ได้ <laughs> ก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยคือ อ่ะ ยังไง กระโดดจูบเลยบูมก็เลยตัดสินใจเอามาเลย ตอนแรกนางก็กลัวๆรถ ตัวสีขาวมันมีเจ้าของนะฮะตัวสีขาวมีเจ้าของ ตัวสีดำกับสีขาวมีเจ้าของแต่ว่าอีตัวเนี้ยตัวเดียวเลยที่ว่าบูมเอามาวันนั้น ไม่มีเจ้าของ อันนี้นางก็สำรวจบ้านอยู่แบบเดินเดินเดินรอบบริเวณสนาม นี่ แล้วคืนแรกบูมน่าจะเอาน้องนอนข้างล่างก่อนนะฮะก็คงยังไม่ได้เพราะว่าบูมยังไม่ได้อาบน้ำ หนึ่งคือ <laughs> คือพูดจริงๆบูมบูมไม่มีความรู้เรื่องหมาเลย หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปบ้านโน้นไม่ได้นะ เข้าบ้านยังเข้าบ้านยัง บูมน่าจะให้น้องนอนข้างล่างข้างล่างก่อน เพราะว่าน้ำก็ยังไม่ได้อาบเลย ใช่ไหม ใช่ไหม ยังไง สรุปชื่ออะไรวะ เออยังไม่มีชื่อ และที่สำคัญ ยังไม่มีชื่อ ชื่ออะไร ชื่ออย่าหาทำเหรอ อย่าหาทำเด้อสู ชื่ออะไรดีอะอะไรอะไรอะไร อะไร อะไร เอามือมามาขอมือหน่อยขอมือ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย เฮ้ยนางก็รู้เรื่องนะจริงๆแล้วนางก็เป็นน้องที่รู้เรื่อง ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะนะ ตอนแรกนางขึ้นรถมานางกลัวนางตัวสั่น แต่พอมาถึงบ้านไม่กลัวแล้ว ชื่อน้องอย่าหาทำนะ ชื่อน้องว่าอย่าหาทำดีไหม อย่าหาทำ อย่าหาทำลูกอย่าหาทำเด้ออย่าหาทำเด้อ หูตั้งเลยอะหูตั้งตลอดเวลา ยังไงจะเข้าบ้านได้ยังเนี่ยยุงกัดเวอร์ เข้าบ้านได้ยัง แต่ทีนี้บุมไม่รู้ว่าว่าน้องต้องอยู่แอร์อยู่พัดลมหรือว่าอะไรยังไงแต่บูมคิดว่าบูมน่าจะเปิดพัดลมให้น้องก่อน คือบูมว่าบูมต้องเปิดพัดลมให้น้องก่อนชื่อน้องหมูทะเหรอ ลูกอีแรดจริง หนูจะชื่อว่าลูกอีแรดเหรอลูกหนูจะชื่อว่าลูกอีแรดเหรอ น้องน่ารักเชื่องมากเออเชื่องจริง แล้วประเด็นคือไม่เห่าเลย เห็นป่ะว่าน้องไม่เห่าเลยอ่ะ เอา หนูลูก จะไปไหน แต่คือนางยังไม่ชินบ้านอ่ะนางยังไม่น่าจะยังไม่ชิน ตอนนี้นางก็เดินไปเดินมา แต่บูมก็ให้น้องเดินไปเดินมาก่อนดีจังค่ะพี่ดูคลิปอยู่เมื่อวานดีจ้า เอาตัวสีขาวมาด้วยจะได้ไม่เหงาสีขาวมีเจ้าของนะทุกคนตัวสีขาวมีเจ้าของ ไม่ต้องเปิด เปิดแค่ตอนกลางวัน จริงเหรอ หนูไม่ไปลูก ไปจะไป จะไปไหน ไปไหน ไปเข้าบ้านปะ ไปเข้าบ้านไป จะเข้าบ้านได้ยัง จะเข้าบ้านได้ยัง ยุงกัดแล้วลูก ไปไปอยู่ในบ้านกันไป หมาพันธุ์บูมว่าน่าจะเป็นหมาพันธุ์ไทยนะมันไม่ไม่น่าจะมีพันธุ์ไป เข้าบ้านกันเลยไปมา มา เข้ามา เข้ามาสิอ่ะเร็วๆ มาเร็วๆยุงกัด ยุงกัดเร็วๆหนูลูกยุงกัด เร็ว หนูจะมาชอบนอนนอนกับยุงไม่ได้นะ เข้ามา เข้ามา ไปไปเข้ามามา แต่ทีนี้บุมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะฉี่จะอึยังไง โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปไป เข้าบ้าน เข้าบ้านไป โอ้สูเนาะสูเนาะเข้าบ้านไป ฟึบโอเค ยังไง อ่ะยังไง อ่ะเข้าบ้านละโอเค อ่ะ อืม อืม พอพอพอ พอลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะฉีดพาน้องไปฉีดวัคซีนพอละ โอ้ยถ้าจะทำขนาดนี้แล้วก็ลูก เออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว อือหือ โอเค โอเคยัง ปูแผ่นรองไว้ก่อนฝึกให้น้องฉี่เป็นที่ นั่นน่ะสิปูมต้อง คือวันนี้